อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆว่าผงชูรสอันตรายจริงหรือเปล่าผมไปหาคำตอบมาให้แล้วครับ กระบวนการผลิตผงชูรสก็คือการเอาอ้อยนะฮะมาคั้นออกมาเป็นน้ำอ้อยหวานๆอร่อยๆแล้วเอาน้ำอ้อยมาหมักมาหมักด้วยจุลินทรีย์หมักออกมาเป็นสารที่ชื่อว่า glutamic acid และหลังจากนั้นครับมีการเข้ากระบวนการทำให้เป็นเกล็ดออกมาครับเรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตครับถามว่าไม่ดียังไงอย่างนี้ครับปัจจุบันนี้เรากินผงชูรสเยอะเกินไปครับเมื่อเรากินเยอะเกินไปจะมีอาการมือชาปากชาสมองทำงานผิดปกติครับนอกจากนั้นเซลล์ของร่างกายเราก็จะทำงานผิดปกติเช่นกันครับดังนั้นปัจจุบันนี้เรากินผงชูรสเยอะเกินไปโดยเราไม่รู้ตัวธรรมดาแล้วต้องกินผงชูรสประมาณไหนรู้ไหมฮะก็คือเพื่อนๆลองเอาไม้แคะหูมาตักผงชูรสครับให้ตักประมาณนั้นใช้ไม้แคะหูตักผงชูรสประมาณหนึ่งครั้งสองครั้งอย่างมากก็คือสองครั้งเท่านั้นครับแต่ปัจจุบันนี้ใส่เป็นช้อนวันนั้นผมไปถ่ายทำจิ้มจุ่มครับปรากฏว่าทำไงครับจิ้มจุ่มใส่น้ำจิ้มโดยใส่ผงชูรสเป็นช้อนนะฮะแล้วอย่างนี้จะบอกว่าไม่อันตรายได้ไงปัจจุบันนี้กระบวนการผลิตถือว่าค่อนข้างปลอดภัยแต่จำนวนที่คุณกินมันเยอะเกินไปเมื่อเยอะเกินไปก็เกิดปัญหาร่างกายเราทำงานผิดปกติเซลล์ทำงานผิดปกติครับข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือการติดครับติดในที่นี้ก็คือมันติดรสชาติครับถ้าเราไม่ใส่ผงชูรสเราจะรู้สึกว่ามันขาดเพราะอะไรครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบนะจะมีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งศาสตราจารย์นั้นชื่อว่าศาสตราจารย์อิเกดะคิกุนะซึ่งเขาคิดค้นนะฮะรสชาติใหม่ธรรมดาแล้วเพื่อนๆจะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มขมที่เรากินกันฮะนอกจากนั้นแล้วมันจะมีรสชาติใหม่ที่เรียกว่าอูมามิ นะคำว่าอูมามิก็แปลเป็นไทยอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะฮะแต่ว่ามันคล้ายๆกับคำว่ากลมกล่อมคำว่ากลมกล่อมในที่นี้ก็คือมันมีทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มทั้งขมมันมีความกลมกล่อมนั่นแหละครับก็คือเราจะติดรสชาตินี้เวลาเราปรุงอาหารอะไรเราไม่ใส่เราจะรู้สึกว่าเราขาดดังนั้นปัจจุบันนี้คุณกินเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากังวลในยุคนี้ก็คือการกินอะไรเยอะเกินไปและขาดอะไรเยอะเกินไปทำให้ร่างกายเราป่วยปัจจุบันนี้เป็นอะไรเยอะครับมะเร็งและอะไรที่เป็นเยอะครับโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดครับเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดกรอบโรคเส้นเลือดก็เกี่ยวข้องกับหัวใจโรคเส้นเลือดเกี่ยวเรื่องสมองอุดตันสมองแตกโรคเส้นเลือดเกี่ยวกับเรื่องผิวไม่ดีเพราะเลือดไหลเวียนร่างกายได้ไม่ดีก็เกี่ยวกับโรคต่างๆตกลงแล้วกังวลอะไรครับควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่กินแล้วทำให้เส้นเลือดอุดตันแล้วอะไรทำให้เราเป็นโรคเส้นเลือดก็เรากินน้ำมันเยอะเกินไปอันนี้น่ากลัวมากกว่าสำหรับผมนะฮะความคิดส่วนตัวนะครับก็คือมันน่ากลัวมากกว่าการกินผงชูรสครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้กินน้ำมันอะไรเยอะเกินไปครับน้ำมันพืชใส่เยอะเกินไปครับเวลาเราใส่ผัดไทยข้าวผัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่เยอะเกินไปและเวลาเป็นกินข้าวกินหมูนอกบ้านหมูติดมันเยอะเกินไปนี่แหละคือต้นตอของการทำให้เส้นเลือดอุดตันเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าคนที่กินพวกน้ำมันเยอะน้ำมันหมูเยอะน้ำมันพืชเยอะแต่ไม่เป็นโรคสมองอุดตันไม่เป็นโรคเส้นเลือดเขากินอาหารธรรมชาติตัวหนึ่งรู้ไหมคืออะไรครับนั่นก็คือ น้ำมันจากปลาหลังเขียวครับน้ำมันจากปลาหลังเขียวมีผลวิจัยครับว่าคนที่กินน้ำมันจากปลาหลังเขียวทั้งนั้นที่เขากินผักน้อยแต่เขาเป็นโรคสมองอุดตันน้อยเป็นโรคเส้นเลือดน้อยแต่ประเทศที่กินน้ำมันพืชแต่ไม่กินน้ำมันจากปลาหลังเขียวไม่มีตัวล้างครับจึงทำให้สมองอุดตันหรือเส้นโรคเส้นเลือดเยอะครับวิธีการยับยั้งการเป็นโรคเส้นเลือดหรือลดคอเลสเตอรอลหรือลดไขมันคือการกินน้ำมันปลาที่มาจากต่างประเทศและไม่เสียครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถ add เข้ามา นะข้างล่างนี้จะมีลูกศร แล้วเพื่อนๆกดลิงก์นะฮะแล้วเพิ่มเพื่อนในเพจสีเขียว เมื่อเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียวแล้วข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนข้อความว่าสนใจน้ำมันปลาหลังเขียวจากประเทศญี่ปุ่น แล้วผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆครับวิธีการเลือกน้ำมันที่ล้างคอเลสเตอรอลหรือป้องกันไม่ให้เส้นเลือดอุดตัน เพราะปัจจุบันนี้มีคนเป็นกันเยอะมากเกือบล้านคนในแต่ละปีครับแล้วเจอกันในวิดีโอครับ